สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ 29 เมษายนนะครับ 7:22 น.นะครับเดี๋ยวดูภาพรวมของ XAU ภาคเช้านะครับก่อนที่จะดูภาพวันนี้เราดูภาพใหญ่กันนิดหนึ่งนะครับภาพใหญ่นะ XAU นะอธิบายภาพก่อนหน้านะครับจากรอบที่เขาขึ้นไปรอบนี้นะครับ low อยู่ที่ประมาณ 1687 นะครับ high ทำไว้ตรงประมาณ 2007 นะครับแล้วก็ ประมาณเดือนที่แล้วนะมีการ sideway down ลงมานะครับอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับ คือตอนนี้นะครับลักษณะเคลื่อนที่มองว่ามันเป็นการปรับขึ้นมาแบบนี้นะครับทำ low 0ไว้ 1687 นะครับทำ high 1ไว้ตรง 834 นะครับแล้วก็ sideway down ลงมานะครับแล้วเด้งเป็น คลื่น B นะครับไอ้ที่ย่อลงมาเนี่ยเป็นคลื่น A นะครับแล้วก็ที่เด้งขึ้นมาเนี่ยมันผ่านหัว1มาเนี่ยมันเป็น B แบบ strong นะครับขึ้นมา 81877 แล้วก็ย่อลงมานะครับย่อลงมาลึกนะครับพอย่อลงมาลึกเนี่ยนะครับก็ เป็นลักษณะของคลื่น C นะครับแต่สังเกตว่าตัวนี้นะครับตัว C เนี่ยมันยังยก low เหนือคลื่น A อยู่นะครับอันนี้เป็น pattern wave เรียกว่า Flat กลุ่ม Strong BC Fail ได้นะครับเอฟเฟกมันก็น่าจะวิ่ง ขึ้นมาเป็นเทรนลงมา 1 2 3 4 5 นะครับมันก็จะขึ้นชันๆนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเวลาเราวัดเป้าขึ้นนะครับ ถ้าเราอยากรู้ไอ้ขึ้น 3 นะ เราจะพิจารณา high ใช่ไหมครับ เวลาเราวัดขึ้นเนี่ยนะครับเราจะวัดแบบนี้ขึ้นมานะครับจุดเริ่มต้น0ใช่ไหมครับ high 1แล้วเราก็วางขา C ตรงนี้นะ พอเป็นขา C เนี่ยอย่างเงี้ยมันขึ้นมาแล้ว200กว่าเปอร์เซ็นต์นะมันเป็นสัดส่วนขยายนะครับโดยปกติ 161.8% อยู่ที่ประมาณ 1990 ใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้มันขึ้นมาตั้ง 2,050 บวกนะครับมันขึ้นมาเกิน 200% นะมันเป็นสัดส่วนขยายนะครับโดยปกติทีนี้ ถ้าใคร ดู pattern ตัวนี้ไม่ออกนะครับมันมีในหนังสือนะครับ ตัว e-book นะที่แฟนเพจเนี่ยมันเป็น มีฉบับแปลนะมีพี่ท่านหนึ่งแปลไว้นะครับอยู่ด้านบนนะถ้าใครเข้ามาที่เพจนะครับด้านบนมันจะมี e-book อันแรกอยู่นะครับคลิกเข้าไปดู นะครับให้มาดูหน้าประมาณ 17 นะครับหน้าประมาณ 17 อันนี้มันเป็น pattern ของการ correction 1 ประเภทนะครับก็คือตอนสมมติว่าตรงนี้คือขึ้น1นะครับขึ้นไปแล้วเนี่ยทำลูกศรแบบนี้ใช่ไหมครับเขาย่อลงเป็น A แล้วก็เด้ง B ขึ้นไปเห็นไหม B มันจะวิ่งพุ่งผ่าน high ไป แล้วก็ปรับย่อลงมานะครับย่อเนี่ยสังเกตว่า low มันยกนะครับ pattern คล้ายๆแบบนี้แหละ pattern แบบนี้มันจะวิ่งไกลเพราะว่ามันเป็นการยกแรงซื้อเยอะนะครับอธิบายจิตวิทยานิดนึง นะครับถ้าเขาขึ้นมาก่อนนะครับขึ้นมาเสร็จเขาย่อลงมา แบบนี้ย่อน้อยนะครับแรงขายน้อย นะครับทิศทางลงแบบนี้ก็คือแรงขายนะครับเขียนเป็น sell ดีกว่านะ ตรงนี้แรงขายน้อยนะครับ sell นะครับแล้วก็ buy ขึ้นไป เป็นแรงซื้อทิศทางอักษร B นะครับ มันแรงซื้อเยอะแล้วก็มันมีโอกาสที่แรงขายลงขา C เนี่ย มันจะขายลงมาน้อยนะครับ sell ลงมาน้อยมันก็จะพุ่งไกล มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์อย่างที่เราเห็นในรูปเนี่ยมันจะวิ่งยาวขึ้นแบบนี้เลย นะครับ ทีนี้ในประเด็นที่จะพูดให้ถึงวันนี้ก็คือ ตอนนี้เนี่ย มันขึ้นไปทำ high ตรงนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็เขา correction ขาแรกมาเป็น A นะครับ แล้วก็เป็น B นะครับ B เนี่ยมันไปไม่ผ่าน แนวสำคัญนะครับ คือถ้าเราวัด Fibo นะ high 2070 นะครับ low อยู่ที่ 1890 มันขึ้นไม่ผ่าน แนว Fibo สำคัญนะ 61.8 นะครับ มันเป็นลักษณะ pattern wave ที่เรียกว่า Zigzag นะครับ ในหนังสือเล่มนี้ Zigzag ก็คือชุดนี้แหละ ถ้าเราเลื่อนมาดูนะ Zigzag มันจะเป็น pattern อยู่ในหมวดของ correction นะครับ correction base 3 นะ หน้าที่เป็น Zigzag เราเลื่อนมาดูข้างล่าง Zigzag ก็จะเป็น pattern ที่ต่อจากตัว Flat เมื่อกี้นะ Zigzag คือตัวนี้ ลักษณะก็คือถ้ามันเป็น Zigzag เนี่ย มันจะปรับลงมาก่อนนะ ปรับลงมาก่อนนะครับ เป็น A นะครับ แล้วก็เด้ง B อันนี้อยู่หน้าประมาณ 20 นะ ลงเป็น A มานะครับ แล้วเด้ง B นะครับ B เนี่ย มันเด้งน้อยกว่า 61.8% นะ เมื่อเราเทียบกับ wave A ตรงนี้ ถ้าลงมาตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ ไม่ถึง 61.8% มันจะหลุด low มานะครับ มันจะยาวในตรงนี้เขาอธิบายว่ามัน คือ C ตัวนี้มันจะยาวกว่า B เสมอ หมายความว่ามันจะหลุด low นะ มันจะหลุด low มา จริงๆเราวัดได้นะครับ concept คล้ายกันนะ คือเขาลงมาก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็เขาเด้งขึ้นไปนะครับ ถ้าเด้งขึ้นไปเนี่ย น้อยกว่า 61.8% เมื่อเราเทียบกับ A ถ้าตรงนี้คือ100ใช่ไหม นะครับ A เป็น100เนี่ย ไอ้ที่เด้งไปเนี่ย 61.8 ก็คือตรงนี้ ถ้ามันเด้งไม่ถึงเนี่ย โอกาสที่จะหลุด low แบบนี้สูงนะครับ หมายความว่า มันเด้งน้อย แรงซื้อน้อย แรงขายเยอะนะครับ อธิบายเป็นจิตวิทยาก็คือแรง sell มาก่อนใช่ไหม sell ลง A มานะครับ แล้วก็ buy ขึ้น B ไปสั้นๆนะครับ แล้วก็ sell ลงมาทีเป็น C นะครับ ถ้าเป็น pattern zigzag เนี่ยหลุด low เสมอๆนะครับ หลุดมากหลุดน้อย เราต้องดูไอ้คลื่นย่อยตรงนี้ด้วยนะครับถ้างั้น pattern มันเป็นแบบนี้นะ หน้าประมาณ 20 มาดูแล้วกันนะครับ นะครับ ก็ pattern ก็เป็นแบบนี้ไหมลงมาก่อนนะครับ แรงขาย ขายลงมาก่อนนะ ขายลงมาเป็น A นะครับ ขาย sell นะ แล้วก็ ตรงนี้ sell เป็น A นะครับ แล้วก็ตรงนี้ buy buy ขึ้นเป็น B แล้วก็ทิ้ง C มาเนี่ย มันก็หลุด low มานะครับ ทีนี้ณตอนนี้เลยนะครับ ถ้าณตอนนี้เลย เหมือนจะกลับตัวจากเมื่อวานใช่ไหมครับ เราดูใน time frame day เนี่ย แนวในสำคัญของเมื่อวานนะครับ ที่อธิบายให้เราพวกเราดูก็คือ แนวที่มันมีแนวสำคัญก็คือชุดนี้ นะครับ ถ้าเรารู้ low 2เนี่ย low 2กับ high 3เนี่ยนะครับ เราก็จะวัดแนวสำคัญได้ นะครับ เมื่อวานเนี่ยที่มันเด้งแถวนี้เพราะว่า1นะครับ บางท่านจะคิดว่ามันคือแนวรับที่มันทดสอบหัวนี้ใช่ไหมครับ นะครับ อันนี้กรณีที่1นะก็คือลงมาถึงแนวรับแล้วเด้งนะครับ กรณีที่2คือมันลงมาถึงแนว Fibo สำคัญ นะครับ แล้วมันก็เด้งนะ ทีนี้เราไปดูภาพตรงเนี้ย detail เนี่ย คือถ้ามันจบแค่ 3 นะ A นะครับ เด้ง B แล้วก็ลง C เนี่ยถ้าจบแค่นี้ ภาพถัดมามันก็จะเป็นการเด้งกลับ นะครับ ถ้ามันคือการเด้งกลับ เดี๋ยวมันจะไม่ผ่าน high นี้แล้วก็จะลงมาใหม่ แต่ถ้ามันคือการกลับตัว มันจะขึ้นยก high ยก low แล้วก็ยิงยาว แล้วก็มาผ่านวันนี้นะครับ แล้วย่อมาอีกที แล้วก็ขึ้นไปใหม่ อย่างเงี้ยมีโอกาสขึ้นต่อ ทีนี้ระยะสั้นเนี่ยนะครับ เราเศษอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเราดูเฉพาะตรงนี้ก่อน นะครับ ที่มันเกี่ยวกันเลยนะครับ ก็คือ high นี้ 1998 แล้วก็ low อยู่ที่ 1873 โดยประมาณนะครับถ้างั้นเราจะเอาพวกนี้ออกนะครับ แล้วก็ไปดู ในภาพรองๆนะครับ ถ้าดู time frame day แล้วนะครับ เรา ดูข้อมูลมันน้อยไป เราดูสัก 4 ชั่วโมงนะครับ ถ้า 4 ชั่วโมงเราจะเห็น detail ประมาณนี้ นะครับ ปรับสเกลกราฟโดยการที่เราคลิกตรงคำอัตโนมัตินะ เราจะเห็นว่าลักษณะ การเคลื่อนที่ตรงนี้ มันลงมาเป็นเทรนนะครับ ถ้าเห็นตรงนี้นะครับ มันจะพิจารณาจาก high นี้ใช่ไหม1998 ใช่ไหมครับ ถ้าเราเทรดด้วย wave เนี่ยนะครับ เราจะตีเส้นความชันตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ ถ้ามันเบรกไปแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็น ทิศทาง ขึ้นนะครับ ทิศทางขึ้นก็อาจจะเป็นแค่การเด้งก็ได้นะครับ ก็คือตอนนี้เราสมมติฐาน high อยู่นี่ low อยู่นี่ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างง่ายเลยนะ เราจะใช้Fibo วัดก่อนเลยครับ high กับ low นะครับ อันดับแรกนะครับ เราตี trend line ให้ผ่านมาไล่ความชันมานะครับ high ถึง high นะครับลักษณะเวลาเขาจะกลับตัวนะฮะ มันต้องขึ้นไปในสัดส่วน ประมาณหนึ่งนะครับ ก็คือ ถ้าในสาย wave นะ การที่เขาลงมาตรงนี้ 100%นะฮะ1999 นะครับ โดยประมาณแล้วก็ 18771 โดยประมาณเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันประมาณ100นะครับ ประมาณ 129 เหรียญโดยประมาณเนี่ยนะ อันนี้มันเป็น 100%นะครับ เวลาเขาจะกลับตัวนะครับ มันน่าจะขึ้นแบบนี้ครับ ขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะติดแนวประมาณ 1914 หรือว่า 1919 นะ แล้วก็ค่อยย่อมา รอบหน้าถ้าย่อมาไม่หลุด 1890 เนี่ย มันมีโอกาสจะเด้งขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันคือการขึ้นนะ มันจะขึ้นไปก่อนแล้วมันจะย่อลงมาไม่หลุด นะครับ อาจจะฉลับลงมาต่ำกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าไม่ควรหลุด low นี้นะครับ มันจะยิ่งยิงยาวเนี่ยนะครับ แบบนี้มันจะกลับตัวขึ้น นะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ สัดส่วนแรกที่เราควรดูเลยนะครับ ถ้าตรงนี้คือ เราเทียบเป็น 100% นะ 100% นะครับ ฝั่งเนี้ยนะครับ สัดส่วนแรกๆก็คือ 33.33 นะ 33.33 เนี่ยมันก็ประมาณ1ส่วน3ของอะไรครับ ของ100เนี่ย100ก็คือ3ส่วน3เนาะ นะครับ ถ้า มันจะกลับตัวขึ้นจริงมันจะวิ่งขึ้นมาทางนี้ นะครับหมายความว่าถ้าใครติด buy อยู่โซนนี้นะอาจจะได้ออกนะครับ 1914 1920โดยประมาณนะครับ ถ้าเราติดนะสมมติว่าเราติดดอยอยู่ ตั้ง TP ไปครับ เพราะว่า อาจจะไปติดแล้วมันจะย่อลงมานะครับ พอย่อลงมาเนี่ยเราค่อยไปรับเพิ่มก็ได้นะ ตอนนี้เหมือนจะพยายามขึ้นมานะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ย่อลงมานะครับ เราค่อยมารับโซนล่างนี้ก็ได้ครับ ค่อยมา buy แต่นี้ แล้วก็ค่อยถือไปฝั่งที่มันเด้งขึ้นมานะครับ สมมติฐานน่าจะเป็นแบบนี้ก่อน นะครับ ทีนี้ในภาพลองๆเนี่ย เราจะดูจาก detail ล่างนี้ไปนะ แต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ย ใน time frame ที่โตกว่าในกรอบ sideway ตรงนี้นะครับ กรอบตรงนี้ เราก็จะดูแบบนี้แหละนะครับ ก็คือมองจาก low ขึ้นมานะครับ โดยที่อยู่ที่ 1871 นะครับ ถ้ายังยืนเหนือ 1890 ได้นะครับ ยังมองว่าเป็น sideway up ขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเขาขึ้นจบ 1 ชุดมา ก็อาจจะมีย่อให้เรา นะครับ ถ้าใครติด sell อยู่ก็อาจจะมีย่อให้ออกนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ตกรถ buy นะครับ เราตั้งรับข้างล่างน่าจะดีกว่า นะครับ หรือว่าถ้าเราเทรดในสั้นๆตรงนี้ไป ก็ให้ระวังว่ามันติดตรงนี้ก่อน นะครับ เทรดสั้นเทรดยาวก็ลองวางแผนดู แต่ว่าใน วงจรเวลามันลงมาครับ ลงเด้งลงเด้งลงเนี่ย ถ้ามันจบตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็นคลื่น C ชุดถัดมาเนี่ย ถ้ามันกลับตัวขาขึ้นมันจะขึ้นเป็นตั้งรอบเป็นขึ้น 1 ย่อ 2 ขึ้น 3 นะครับ ย่อ 4 ขึ้น 5 นะครับ ถ้าในกรณีที่มันเป็นแนวโน้มกลับตัวนะ เป็นเทรนนะครับ มันจะขึ้นเป็น 1 แล้วก็ย่อ 2 มา ไอ้3 4 แล้วก็ 5 แต่ถ้ามันคือการเด้งก็คือขึ้นเป็น A ก่อน แล้วก็ย่อ B นะครับ แล้วก็ขึ้น C ไป นะครับ ไอ้ C เนี่ย เดี๋ยวเราต้องตามดูว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ ไอ้ชุดที่เด้งขาที่ 3 เนี่ย มันจะเป็น 3 หรือ C นะครับ ถ้าเป็น C มันลงใหม่ ถ้าเป็น 3 มันขึ้นต่อ นะครับ3เสร็จมันย่อ 4 ขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวค่อยตามดูนะ แต่วันนี้เราดูขานี้ก่อน เนี่ย ขานี้จากนี้ไปนี่ ว่ามันจะขึ้นไปสุดตรงไหนนะครับ ถ้างั้นเราไปดู ใน time frame ที่เล็กลงนะครับ อันดับแรกเรา จะเขียนตัวเลขคร่าวๆไว้ก็ได้นะ ตรงนี้นะครับ ในส่วนแรก 1914 นะครับ 1920 นะเขียนไว้นะครับ แล้วก็ เราก็ไปดูในภาพลองภาพลองดู 1 ชั่วโมงดูออกไหม นะครับ ถ้าดูไม่ออกก็ ดูใน time frame ที่เล็กลงกว่านะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะมันมียก high ยก low นะครับเมื่อวานนะ เนี่ยขึ้นไปรอบนึงแล้วก็ย่อลงมา ตรงนี้มันมีแท่งเนี้ย ถ้าเราดูไม่ออกเพราะมันเคลื่อนที่จากไหนไปไหนก่อนนะครับเราเปลี่ยนดู time frame ที่เล็กลงนะครับดูสัก15นาที15นาทีเราจะเห็น detail เพิ่มขึ้นนะ ถ้าเราดู15นาทีเราจะเห็นว่า เขาเคลื่อนที่ขึ้นมานะครับขึ้นไปก่อนใช่ไหมแล้วก็ย่อลงมาทำ low ตรงนี้ เด้งย่อเด้งนะครับแสดงว่าเวลาเราวัดเป้าขึ้นเนี่ยนะ ชุดนี้เราต้องวัดแบบนี้ขึ้นมาฮะ low high นะครับแล้วก็ใช้ low นี้แทนนะ ถ้าอย่างนั้นระยะสั้นนะครับก็ถ้าใคร buy ไปแล้วนะ ระยะสั้นถ้ามันเป็นสัดส่วนขยายครับมันจะมาเกิน1906นะ1906นะครับแต่ถ้ามันเป็นสัดส่วนของ extension นะครับ3ขยายก็สูสี นะครับถ้าตรงนี้คือขึ้น1นะ high 1ตรงนี้ทำ low 2มาแล้วนะครับอันเนี้ยถ้ามันยังขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ย high 3โซนแรกอยู่นี่ นะครับถ้ามันเป็นสัดส่วนขยายมานี่ครับ high 3โซนถัดมาเนาะ อันนี้ extension นะครับถ้างั้นใคร buy มาแล้วนะครับ ถ้าใคร buy ตัว XU นะครับต่ำกว่า18 1894นะลองทุนมาลองถือรุ่นมาทางนี่นะครับ1906 1915 1920นะสำหรับคลิปนี้ XU พักเช้าครับสวัสดีครับ